เปิดตัวแล้ว ROG Phone 5 เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแกะกล่องพรีวิวกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเทลกราบสวัสดี FC สายเทคที่น่ารักของผมทุกท่านว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมด้วยนะผมแม็กอีกแล้วครับ คลิปนี้และวันนี้ครับเราอยู่กับ ROG Phone 5 นั่นเอง smartphone เกมมิ่งรุ่นล่าสุดจากแบรนด์ ROG นะครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับราคาเปิดตัวถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มจริงๆ แล้วก็มีการอัปเกรดจาก ROG Phone 3 เยอะมากๆ แต่ว่าวันที่ผมอัดเนี่ยผมยังไม่ทราบราคาเหมือนกันนะว่าทาง ROG เขาจะเปิดตัวราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะเปิดด้วยกันกี่รุ่นย่อย ให้ผมคาดแล้วก็ให้ผมเดานะครับตามข่าวลือที่เขาเคยหลุดมาน่าจะเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่น ก็คือรุ่น ROG Phone 5 ที่เป็นรุ่นธรรมดา ROG Phone 5 Pro แล้วก็ ROG Phone 5 Ultimate นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมาแกะกล่องตัว ROG Phone 5 ธรรมดากัน รุ่นนี้นะถามว่ามีความแตกต่างจาก ROG Phone 3 ยังไงบ้าง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนมาเยอะมากก็จะเป็นเรื่องของชาร์จไว 65 วัตต์ มาพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่นะฮะ มาพร้อมกับสเปคที่ดีกว่าเดิม แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่กว่าเดิม และผมก็เชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าอ้าวรุ่นก่อนเป็น ROG Phone 3 และทำไมรุ่นนี้เป็น ROG Phone 5 เหตุผลเท่าที่ผมลองไปหาดู เขาบอกว่าเลข 4 เป็นตัวเลขที่คนจีนแล้วก็คนไต้หวันไม่ชอบนั่นเองครับ เอาละเป็นการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox เจ้า ROG Phone 5 รุ่นนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่าเครื่องศูนย์ไทยฮาร์ดแวร์ด้านในหน้าตาจะเป็นยังไงลูกเล่นด้านในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่แพ็กเกจกล่องของ ROG Phone 5 กันก่อนก็แล้วกัน หน้าตาแพ็กเกจกล่องของเจ้ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มาพร้อมกับโทนสีที่เป็นสีดำแบบนี้ครับ เป็นไงทุกคนสวยปะล่ะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสีที่เป็นสีดำจะไม่ได้เป็นแบบดำแบบเรียบๆนะ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็น texture ที่เขามีการออกแบบคล้ายๆกับจุดหรือว่า dot ตามกล่องแบบนี้ทั่วกล่องเลยนะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็ดุดันมากๆเลยทีเดียวนะ บริเวณด้านหน้ากล่องตรงนี้ครับ ถ้ามันโดนแสงมันจะมีคำว่า 05 สลักเอาไว้เนาะ ตรงกลางตรงนี้จะมาพร้อมกับโลโก้ของ ROG ที่มาพร้อมกับไฟรูปแบบใหม่นั่นเองครับ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายคนเคยเห็นแล้ว แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ใน Gaming Notebook ของ ROG กับพวก ROG Zephyrus รุ่นใหม่ๆนะ ณ ตอนนี้ก็มาอยู่บนมือถือของ ROG Phone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้มีคำว่า ROG Phone แล้วก็มีคำว่า 05 สลักเอาไว้ ข้างๆด้านซ้ายจะมีคำว่า ROG ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ตรงกลางจะมีคำว่า ROG Phone 5 สลักเอาไว้เป็นตัวหนังสือสีขาว ข้างขวาก็มีคำว่า ROG Phone 5 สลักเอาไว้เหมือนกันนะครับ หลักๆประมาณนี้ด้านบนแล้วก็ด้านล่างก็จะมีคำว่า Republic of Gamer แล้วก็มีโลโก้ของ ROG นั่นเอง รูปทรงกล่องจะประมาณนี้นะ แต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายคนสงสัย เพราะว่า ROG Phone รุ่นก่อนอย่าง ROG Phone 3 แพ็กเกจกล่องเนี่ยมันจะมีรูปทรงที่ดูเป็นแบบทรงหกเหลี่ยมหรือว่าดูแบบเป็น gaming แบบจ๋าๆอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้แพ็กเกจกล่องที่เป็นแบบเดิมเนี่ยมันจะอยู่บน ROG Phone 5 Pro หรือว่าตัว ROG Phone 5 Ultimate หรือเปล่าดีนะที่ตอนนี้ผมมีตัวเก่าอยู่เนี่ยถ้าเป็นตัวก่อนเนี่ยนะครับถ้าเป็น ROG Phone 3 เนี่ยแพ็กเกจกล่องมันจะเป็นทรงหกเหลี่ยมแบบนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ารูปทรงกล่องแบบนี้มันยังคงมีอยู่หรือเปล่าแต่ว่าตัว ROG Phone 5 เนี่ยรูปทรงจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะผมคาดว่าน่าจะยังคงมีอยู่เพราะซึ่งแน่นอนว่าวันที่ผมอัดมันยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเนาะหลักๆรูปทรงประมาณนี้ก็แล้วกันซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับพอเราเปิดออกมาลักษณะการเปิดจะแบบนี้ครับนี่ด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นคล้ายๆกับช่องที่เว้นเอาไว้แล้วก็มันจะมีช่องๆแบบนี้ใครที่เคยอ่านพวกมังงะก็จะเคยเห็นเนาะตรงนี้นะครับจะมีคำว่าอากิระสลักเอาไว้นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวละครของ ROG นะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับไฮไลท์ของเขาก็คือมันสามารถใช้ AR สแกนได้ผมจะพาทุกคนมาสแกนไปพร้อมๆกันว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีเอาไว้ทำอะไรแต่ผมรับประกันเลยว่าเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะมีตัวหนังสือสลักเอาไว้ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยนะครับมันจะมีความหมายว่าสำหรับคนที่กล้าก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นกิมมิคเล็กๆที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มันดูแบบว่าเฮ้ยมันน่าค้นหาแล้วก็มันทำให้ผมอยากจะรู้แล้วแหละว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับพอเราเปิดออกมาครับฟุบนี่ฮะทุกคนแน่นอนครับมันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะฮะซึ่งด้านในพอเราเปิดออกมาเราจะเห็นเข็มจิ้มซิมครับเฮ้ยเข็มจิ้มซิมสวยจัดทุกคนนี่เข็มจิ้มซิมหน้าตาดีแบบดีจัดๆนะครับมันคล้ายๆกับดาบเลยทุกคนนะเท่ว่ะเท่จัดๆนะครับแล้วก็ด้านในครับก็จะมีในส่วนของตัวเคสแถมมาให้ซึ่งเคสก็ยังคงมีหน้าตาคล้ายๆกับรุ่นก่อนนะครับจะเป็นเคสแข็งๆหน่อยก็อาจจะคุมตัวเครื่องไม่ได้เยอะมากนะครับมีแถมมาให้หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะเคสก็กันกระแทกได้พอสมควรนะครับแล้วก็บริเวณเคสก็จะมีคำว่า Republic of Gamer นะครับแล้วก็ตรงเคสก็จะเป็นเคสแบบด้านๆการเล่น texture คล้ายกับกระดาษทรายทุกคนกันลื่นตรงนี้นะเคสที่แถมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ถัดมานี่ทุกคนเราจะเห็นตัวเครื่องนั่นเองผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาห่อมาหน้าตาประมาณไหนแต่ว่ามาถึงมือผมมันจะประมาณนี้นะครับนี่ฮะก็จะมีตัวเครื่องหน้าตาจะประมาณนี้สวยมากเดี๋ยวจะพามาดูทีหลังก็แล้วกันแล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นสติกเกอร์แถมมาให้นะครับสติกเกอร์หน้าตาดูดีเลยทีเดียวพอเราเปิดออกมาฟุบแน่นอนด้านในก็จะมีเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะก็จะมีเป็นตัวสายชาร์จนะครับนี่เห็นไหมทุกคนสายชาร์จจะเป็นแบบ PD นะครับหรือว่า Type C to Type C นั่นเองครับเป็นแบบว่าสายแบบถักๆสวยงามมากแล้วก็จะมีเป็นตัว อะแดปเตอร์ซึ่งอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาจะเป็นชาร์จไว 65 วัตต์มาให้ในกล่องเลย เป็นปลั๊กหัวกลมๆแบบนี้ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ก็มีขนาดใหญ่พอสมควร ตรงนี้มีคำว่า ROG สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หลักๆจะประมาณนี้เนาะที่เขาแถมมาให้ บริเวณหน้าจอนะครับเขาก็ไม่ได้แปะฟิล์มมาให้ ตอนที่ทุกคนซื้อก็พยายามไปหาฟิล์มมาแปะกันเองก็แล้วกันนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวพัดลมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะตั้งคำถามว่ามันยังแถมอยู่ไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพัดลมยังแถมอยู่แต่ว่าจะแถมนอกกล่องนะครับ ก็ยังคงมีพัดลมแถมมาให้นะ หน้าตาพัดลมก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะทุกคนเห็นไหมหน้าตาพัดลมก็จะมีการออกแบบให้มีตัวจับที่ใหญ่กว่าเดิม น่าจะออกแบบมาให้มันสามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็บริเวณตรงพัดลมก็แน่นอน เว้นตรงช่องชาร์จเอาไว้ แล้วก็รูหูฟัง 3.5 เอาไว้นะครับพัดลมก็ยังแถมอยู่เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นตอนต้นคลิปนะครับ เชื่อว่าน่าจะเห็นกันก็คือตัวหูฟัง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะแถมเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่านะ เพราะว่าในกล่องไม่มีแถมมาให้ อันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับ น่าจะแถมเป็นโปรโมชั่นมาให้ ซึ่งตัวหูฟังตัวนี้งานดีมากนะครับ แล้วก็แถมหูฟังมาให้แบบคุณภาพดีมาก ถ้าไปซื้อก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 3,000 นะหูฟังตัวนี้นะครับ อันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับว่ามันจะแถมหรือว่ามันจะขายแยกนะครับ แต่ว่าหลักๆ ตอนที่คนไปซื้อก็มีพวกเคสแล้วก็มีตัวพัดลมมาให้นะครับ พัดลมก็อย่างที่บอกไปก็คือแถมแยกนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้เรื่องของฮาร์ดแวร์ด้านในเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าระหว่างเปิดเครื่องครับผม เดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคเจ้ารุ่นนี้กันนะครับ แน่นอนครับสำหรับเจ้า ROG Phone 5 รุ่นนี้นะครับ ในส่วนของสเปคจะมาพร้อมกับหน้าจอจะมีขนาดใหญ่กว่า ROG Phone 3 เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate 144 Hz มาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ รุ่นนี้เรื่องของค่า Touch Sampling Rate มีมาให้อยู่ที่ 300 Hz แล้วก็มาพร้อมกับการตอบสนอง 24.3 millisec นะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ น่าจะน้อยที่สุดแล้วนะครับ กับค่าการตอบสนอง 24.3 millisec นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับกระจกกันรอยแบบ Corning Gorilla Glass เวอร์ชันใหม่นะครับ มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ Full HD ชิปเซ็ตที่เลือกใช้ก็แน่นอนครับ มาพร้อมกับ Snapdragon 888 มาพร้อมกับการ์ดจออย่าง Adreno 660 แรมมีมาให้ 16 กิกนะครับ เป็นแบบ LPDDR5 แล้วก็มีROM มาให้อยู่ที่ 256 กิก เป็นแบบ UFS 3.1 มาพร้อมกับ Android 11 แล้วก็ครอบทับด้วย ROG UI นะครับ ในส่วนกล้องก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 3 เลนส์นะครับ ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด 64 ล้านนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 686 ซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดก็ยังคงใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกับตัว ROG Phone 3 อยู่นะครับ มาพร้อมกับเลนส์มุมกว้างความละเอียด 13 ล้าน กว้างอยู่ที่ 125 องศา แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ macro มาให้อยู่ที่ความละเอียด 5 ล้าน ส่วนกล้องหน้าก็มีกล้องหน้ามาให้อยู่ที่ 24 ล้านพิกเซลนั่นเอง แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนก็คือการชาร์จไวที่มาพร้อมกับชาร์จไวแบบ Hyper Charge 65 วัตต์ มีแบตเตอรี่มาให้ 6,000 มิลลิแอมป์แล้วก็มาพร้อมกับ Air Trigger เวอร์ชันใหม่หรือว่า Air Trigger เวอร์ชัน5 นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับเจ้า ROG Phone 5 รุ่นนี้นะฮะ เรื่องของดีไซน์ครับนี่ทุกคนครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับ ดีไซน์จะมีการออกแบบไฟแบบใหม่ แล้วก็มีการดีไซน์แบบใหม่ต่างจากรุ่นก่อน ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าถ้าเปรียบเทียบจากรุ่นก่อน ผมมองว่ามันดูสวยกว่า ROG Phone 3 มันดูดีแล้วก็ดูแบบว่าสวยกว่ากันเยอะ ดูแบบว่าบางแล้วก็ดูแบบว่าน้ำหนักเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าเห็นไหมนี่เห็นไหมฮะทุกคน ตรงไฟ RGB ตรงนี้นะครับเขาจะมีชื่อเรียกว่า Dot Matrix นะทุกคน ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าได้เยอะกว่าเดิม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาตั้งค่านะฮะ แล้วก็บริเวณด้านหลังครับ จะมีการเล่น texture แบบนี้นะครับ จะมีตำแหน่งของกล้องหลังทั้งหมด 3 เลนส์อย่างที่ผมบอกไปนั่นเอง ตัวกล้องนะครับการออกแบบก็ยังคงคล้ายๆกับรุ่นก่อนนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการเล่น texture ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีตำแหน่งของไฟ LED ที่แตกต่างกัน แล้วก็รุ่นนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือมันยังคงมีรูฟัง 3.5 อยู่นะฮะ ไม่มีการตัดออกไป ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็บริเวณข้างๆนะครับ ทางด้านซ้ายแน่นอนครับ ก็จะมาพร้อมกับ Air Trigger นะครับ หรือว่าปุ่ม L ปุ่ม R บริเวณตรงนี้เนาะ แล้วก็มีตำแหน่งของพอร์ตการชาร์จต่างๆ ซึ่งเราสามารถที่จะดึงออกมาได้เลยนะฮะ เห็นไหม มันก็จะมีตำแหน่งของพอร์ตชาร์จต่างๆไม่ว่าจะเป็นการชาร์จแบบ USB Type C นะครับ หรือว่าพอร์ตที่ไว้เชื่อมต่อกับพัดลมนั่นแหละนะฮะ บริเวณข้างขวาก็จะมีปุ่ม power นะครับ ตรงปุ่ม power จะมีการเล่น texture ด้วยนะครับ จะมีปุ่มที่เป็นออกสีแดงๆ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ส่วนด้านบนก็ไม่มีตำแหน่งของอะไรนะฮะ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะมีชาร์จแบบ Type C ที่ผมบอก แล้วก็บริเวณด้านหน้าหน้าจอ ทางด้านซ้ายด้านขวาก็จะมาพร้อมกับลำโพงที่เป็นลำโพงคู่สเตอริโอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูชับโอ้โหทุกคนต้องบอกเลยว่าหน้าจอสวยมากๆนะครับ รุ่นนี้แน่นอนครับอย่างที่บอกไปจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ refresh rate 144 Hz ซึ่งถือว่าเยอะมาก ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณเอาไปใช้แอปต่างๆเนี่ยโห touch กันแบบหัวทิ่มแน่นอน แล้วก็เรื่องของค่า touch sampling rate มีมาให้ 300 Hz นะครับ ซึ่งถือว่าเรื่องการ touch ก็ดีมากๆ แล้วก็ตอบสนองอยู่ที่ 24.3 millisec นะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะฮะเรียกได้ว่าถ้าใครที่เป็นสายเกมเอาไปเล่นเกมนะครับ รับรองว่าถูกใจแล้วก็โดนใจคุณแน่นอน เรื่องของการเปิดโหมด X นะฮะ รุ่นนี้เดี๋ยวผมจะลองบีบได้ไหมก็ยังคงบีบได้นะครับ ทุกคนก็ยังคงบีบได้โฟบก็เป็นแบบบีบค้างนะครับ ก็จะเข้าโหมด X แบบนี้ไงเท่ไหมทุกคน ยังคงบีบได้นะครับ บีบได้เหมือนเดิม หน้าตา UI ต่างๆ ก็โดยรวมก็ดูคล้ายๆกับรุ่นก่อนนะครับ อันนี้น้องนายเขาเอาไปลองใช้แล้วนะครับ ก็อาจจะมีการล็อกอินนู่นนี่นั่นเนาะ ด้านบนก็จะมีการเปิดโหมด X นะครับ บันทึกหน้าจอนะ แล้วก็เรื่องการบันทึกหน้าจอผมลองเปิดดูซิ มีอะไรบ้าง ก็สามารถอัดความละเอียดได้สูงสุดเท่าไหร่ 1080p แบบ 60 เฟรมนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะนี่จะประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ถ้าเราเปิดโหมด X ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้หรือว่าบีบก็ได้นะครับแล้วก็มี NFC เนาะมีการเปิดปิดไฟเอฟเฟกต์แสงตรงนี้นะครับแล้วก็มีการตั้งค่าในส่วนของ Air Trigger ซึ่งเราสามารถเข้ามาตั้งค่าได้หน้าจอหลักๆจะประมาณนี้ทุกคนหน้าจอหลักๆจะประมาณนี้นะครับตอนที่เราล็อกอินแล้วก็ใช้งานเห็นไหมต้องบอกเลยว่าลื่นมากลื่นจัดๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของขอบจอก็ถือว่าค่อนข้างบางถ้าเทียบกับรุ่นก่อนอย่าง ROG Phone 3 เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ขอบจอบางกว่าเดิมแล้วก็หน้าจอเท่าที่ได้ลองดูเนี่ยนะครับสีจอดูเหมือนว่าจะสวยกว่าด้วยก่อนที่เราจะมาทดสอบพวกเสียงลำโพงกันผมพาทุกคนมาดูในส่วนของโหมด X หรือว่าโหมดเกมมันก่อนก็แล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อกี้ทุกคนน่าจะดูไม่ทันถ้าเราจะเปิดโหมดเกมกดตรงนี้ได้เลยครับซึ่งแน่นอนครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ซึ่งผมโหลดเกมไว้เยอะมากนะฮะเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องการตั้งค่าต่างๆนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับบริเวณตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของคอนโซลเนาะซึ่งเราสามารถที่จะมาปรับความลงความเร็วได้นะครับปรับให้มันเป็นขั้นสูงได้นะครับอันนี้สามารถมาเลือกปรับได้เลยนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีให้เราปรับในส่วนของไฟ RGB ด้วยนะครับไม่ใช่ไฟ RGB สิต้องบอกว่าในส่วนของไฟ dot matrix นะฮะเราก็เข้ามาปรับได้แล้วก็รุ่นนี้ความน่าสนใจของเขาก็คือมันสามารถที่จะผสมสีได้สมมติว่าเรากดตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายผมอยากให้มันเป็นสีแดงส่วนทางด้านขวาผมอยากให้มันเป็นสีขาวผมจะลองให้ดูนะฮะสามารถที่จะเข้ามาผสมสีแล้วก็มาสร้างโลโก้นะครับมาสร้างแถบไฟตามที่เราต้องการได้ด้านหลังมันก็จะผสมแบบนี้ซึ่งมันจะแตกต่างจากรุ่นก่อนถ้าเป็นรุ่นก่อนก็คือมันจะเป็นไฟแบบว่ามันเซตมาให้แล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนมันจะเป็นแบบไฟแบบเซตมาให้แล้วซึ่งเราไม่สามารถที่จะตั้งค่าได้เห็นไหมแต่ว่ารุ่นนี้ความน่าสนใจมันสามารถที่จะตั้งค่าไฟได้นะครับใครที่ชอบสีอะไรก็สามารถเอามา mix แล้วก็มาตั้งค่าได้เลยซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของแถบไฟต่างๆก็ยังคงสามารถปรับได้ตามปกตินะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับความน่าสนใจของเขาคือมันสามารถตั้งสีตามที่เราต้องการได้แล้วก็สามารถมาปรับไฟข้างหลังได้นะครับว่าอยากให้มันสว่างระดับไหนซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามมากถัดมานะครับก็จะมีในส่วนของเกมจินนี่แล้วก็จะมีในส่วนของ Air Trigger นั่นเองแล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนจำได้ไหมเอ่ยตอนที่ผมบอกไปนะครับว่าตรงกล่องมันจะมีในส่วนของการสแกน AR นี่ฮะเดี๋ยวผมจะมาลองสแกน AR ให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนี่ทุกคนมันก็จะมีกล่องให้เราเลือกอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับมันน่าจะมีรูปทรงกล่องที่หลายกล่องกว่านี้นะเห็นไหมมันก็ให้เราเปิดมาแล้วทุกคนเห็นเปล่านี่อย่างเท่เห็นไหมฮะอย่างเท่ฮะเดี๋ยวผมขยับมาให้ดูนี่เห็นไหมดูตรงดาบดูตรงดาบ นี่ดูตรงปืนฮะสามารถกดเพย์ได้นะครับ มาแล้วฮะยังไงต่อทุกคน มาแล้วมาแล้ว โอเคฮะ เฟิร์บโอ้โหดูอย่างเท่โอเคฮะมันให้เรากดปุ่ม LR Air Trigger นี่เพิ่มพลังเพิ่มพลังแล้วยังไงจิ๊บอ๋อเรียบร้อยครับเท่จัดๆครับแล้วก็มันให้เราสแกนหน้าเดี๋ยวผมสแกนหน้าแป๊บหนึ่งนะให้เราสแกนหน้าแล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์นะครับนี่มันจะมีพวกเอฟเฟกต์ให้เราเล่นอ๋อเท่มากเห็นไหมมันจะมีพวกแบบเอฟเฟกต์ให้เราเล่นด้วยนะนี่ก็สามารถสร้างอวตารของเราได้เลยโอ้โหดูอย่างเท่ด้วย <laughs> นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว AR นะครับก็ใครที่ซื้อก็ลองมาเล่นกันนะครับหลักๆโหมดเกมหรือว่าโหมด X ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการเข้าไปดูคล้ายๆกับ community ของ ROG นะครับคล้ายๆกับพวก community ของเขานะแล้วก็มีพวกคลังเกมให้เราโหลดนะครับหลักๆจะประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองในส่วนของฮาร์ดแวร์กันดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนครับรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกไปจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 รุ่นนี้ทุกคนคิดว่า RAM 16 จะได้คะแนน AnTuTu อยู่ที่เท่าไหร่ผมบอกได้เลยว่าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเท่าที่ผมลองผมแอบลองมาแล้วนะฮะคะแนน AnTuTu รุ่นนี้นะครับทุกคนดูคะแนน 728,357 คะแนนซึ่งต้องบอกกันเลยว่าผมไม่ได้ไปปรับอะไรนะฮะอันนี้คือการทดสอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นมีคะแนนที่สูงกว่ามี 11 แล้วก็ Samsung Galaxy S21 Ultra 5G ประมาณ 50,000 คะแนนโหดมากโคตรโหดทุกคนดูคะแนน GPU ครับ 313,436 คะแนนแม่เจ้าอย่างแรงแรงจัดๆแรงสุดๆเลยทีเดียวนะครับในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับรุ่นนี้นะครับเท่าที่ผมลองทดสอบครับ RAM นะครับ 16 GB หน่วยความจำเป็น UFS แน่นอนครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ Full HD เนาะแล้วก็ในเรื่องของชิปเซ็ตครับแน่นอนครับ Snapdragon แล้วก็ตัว GPU Adreno 60 นะครับซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ Snapdragon 888 ถ้าถามว่าแรงจาก Snapdragon 865 มากไหมก็ถือว่าค่อนข้างมากนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะตัวเลขอาจจะไม่เป๊ะ CPU แรงกว่าประมาณ 25% GPU แรงกว่า 35% ประมาณนี้เรื่องของหน้าจอแน่นอนครับ refresh rate 144 Hz แน่นอน RAM 16 เหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ6 กิกนะครับหน่วยความจำ256 เหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ230 กว่ากิกประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของกล้องก็ไม่ได้บอกอะไรเยอะแต่ว่าที่เขาบอกก็คือกล้องหน้าอยู่ที่ 23.8 ล้านนะครับแบตเตอรี่ 6,000 นะครับแล้วก็อุณหภูมิตัวเครื่องก็ 32 องศาตอนนี้นะครับหลักๆจะประมาณนี้เนาะเรื่องของฮาร์ดแวร์โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับสเปคเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับแล้วต่อไปเรามาดูในส่วนของ Netflix กันบ้างสำหรับคนที่ชอบดู Netflix รุ่นนี้นะครับ Level Security จะเป็น L1 แล้วก็สามารถดู Netflix ความละเอียดอยู่ที่ Full HD ได้แล้วก็สามารถที่ดู Netflix แบบ HDR10 ได้นะครับก็เรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ยนะฮะดู Netflix ได้สบายๆนะฮะไหนๆก็เปิด Netflix มาแล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงกันเรื่องของเสียงจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงกัน โอ้โหเสียงลำโพง
줬어.
봐줄려면 끝까지 봐주던지. 지금 왜 그러는 거예요?
그냥.
그냥? 아저씨 나 사랑해요? 첫눈에 반했어? 로리타 콤플렉스 있어요?
ผมรีก่อน
오, 제법인데. 한 대 맞아줄까? 내 여자 할래?
โอ้โหทุกคนเสียงลำโพงดีเลยครับรุ่นนี้บอกได้คำเดียวว่าถูกใจแน่นอนนอกจากนั้นนะครับรุ่นนี้เรื่องของเสียงยังมาพร้อมกับระบบเสียงแบบ Hi-Res แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีชิปเสียงมาให้ด้วยนะครับยังไงเรื่องของสเปคเรื่องของเสียงหลักๆเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปก็สามารถที่จะไปอ่านเพิ่มเติมได้แต่ว่ารุ่นนี้ลำโพงเสียงดังกว่าเดิมแล้วก็มาพร้อมกับชิปเสียงรับประกันเลยว่าเป็นมือถือที่ครบจบในเครื่องเดียวแน่นอนเท่าที่ฟังเป็นไงลำโพงดังมากครับผมบอกได้เลยว่าลำโพงดังกว่ารุ่นก่อนเยอะลำโพงดีกว่ารุ่นก่อนเยอะฮะทุกคนโอเคสิ่งถัดมานะครับที่ผมจะมาลองให้ทุกคนได้ดูนะครับก็คือเรื่องของตัวพัดลมนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าผมจะมา test พัดลมให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่พัดลมกันนะแล้วมันจะใส่แบบไหนเนี่ยใส่แบบไหนเนี่ยมันดึงได้ไหมเนี่ยตัวพัดลมเนี่ยนะครับก็จะมีรูปทรงที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มันก็ยังสามารถที่จะมาช่วยระบายความร้อนได้อยู่แหละโอเคพอเราใส่เสร็จนะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะทุกคนนี่ดูดีเลยทีเดียวนะแล้วก็ตรงนี้ มันจะมีขาตั้งที่เราสามารถตั้งได้นะครับเนี่ยตั้งไว้ได้นะฮะใครอยากจะตั้งแบบว่าดูหนังดูคอนเทนต์หรือว่าเล่นเกมไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยอย่างนี้ก็สามารถตั้งได้เลยนะครับตรงบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็จะมีไฟอย่างแจ่มเห็นไหมจะมีการเว้นตำแหน่งของพอร์ตชาร์จแบบ Type C แล้วก็ตรงพัดลมก็จะมีรูหูฟัง 3.5 มาให้นะครับเวลาที่เราเล่นก็สามารถชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็เสียบหูฟังไปด้วยตรงนี้ได้เลยแต่ว่าตอนที่เราเสียบพัดลมเข้าไปนะครับมันจะไม่ทำงานทันทีนะทุกคนเราจะต้องเข้าไปตั้งก่อนเข้ามาโหมดเกมแล้วก็มันจะมีให้เราเปิดพัดลมตรงนี้เราก็สามารถเปิดพัดลมได้เลยนี่ฮะก็สามารถที่จะมาเปิดความเร็วของพัดลมได้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเสียงเบามากๆอันนี้คือพัดลมเปิดแล้วนะทุกคนนี่พัดลมเปิดแล้วนะเบามากนะครับมาปรับได้นะว่าจะเอาความไวหรือว่าความแรงระดับไหนก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวต่อไปครับผมเดี๋ยวเรามาลองในส่วนของการตั้งค่า Air Trigger กันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับในรุ่นก่อนนะครับเรื่องของ Air Trigger ก็ถือว่าทำงานมาได้ดีอยู่แล้วเนาะรุ่นนี้ Air Trigger นะครับเขามีมาให้เป็น Air Trigger เวอร์ชัน5 แล้วนะครับซึ่งเขาบอกว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยมันจะไวขึ้นแล้วก็ลูกเล่นจะเยอะกว่าเดิมนะครับการใช้งานโหมดเกมก็ง่ายๆครับเหมือนกับรุ่นก่อนปัดจากทางด้านซ้ายมานะครับก็มีให้เราเลือกตั้งค่าเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ frame rate เนาะแล้วก็สามารถดูพวกความเร็วการใช้งาน CPU นะครับเรื่องของอุณหภูมิได้ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของ Air Trigger ก็สามารถที่จะมาตั้งค่าได้เหมือนเดิมตรงนี้นะฮะทุกคนนี่ ก็มีให้เราปรับเยอะพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มระบายความร้อน การควบคุมความเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าจะเป็นการแตะลงไปแบบนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปลองเล่นก่อนว่ามันใช้งานอะไรได้บ้าง แต่หลักๆ ก็คือมันไวขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ลูกเล่นเยอะกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวไงจะมาสอนเล่นอีกทีนึงตอนที่ผมทำคลิปทดสอบเกมก็แล้วกัน แต่เอาเป็นว่ารุ่นนี้ Air Trigger จะเป็น Air Trigger 5 นะครับที่มีลูกเล่นเยอะกว่าเดิมเนาะรุ่นก่อนก็สามารถที่จะรูดแบบนี้ได้ แล้วก็แตะลงไปได้นะครับรุ่นนี้ก็มีมาให้เหมือนเดิม แล้วก็น่าจะดีกว่าเดิม น่าจะมีการพัฒนาอะไรมาเยอะกว่าเดิมนะครับก็จะประมาณนี้นะโหมดเกมก็ประมาณนี้นะครับหลักๆประมาณนี้เดี๋ยวเรื่อง Air Trigger ก็จะพามาดูอีกทีนึงก็แล้วกันตอนที่ผมทดสอบเกมนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนมาดูนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอ 144 Hz ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเท่าที่ผมลองดูรุ่นนี้มันมีให้เราปรับเยอะมากๆนะครับซึ่งมันจะมีให้เราปรับเป็น 60 120 แล้วก็ 144 ผมว่ามันโอเคมากเพราะว่า 1 เลยสมมติว่าเราอยากจะประหยัดแบตเราก็ปรับเป็น 60 ก็ได้อะแต่ถ้าเราอยากให้มันเร็วขึ้นเราก็ปรับเป็น 120 ก็ได้ หรือว่าใครอยากจะให้มันสุดก็เป็น 144 ก็ได้ ซึ่งถือว่าโอเคมากเพราะว่าบางค่ายมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงๆ แต่ว่ามันปรับได้น้อยมากๆนะครับบางค่ายก็คือไม่สามารถปรับได้ ซึ่งรุ่นนี้โอเคมากนะครับใครอยากจะมาปรับก็สามารถมาปรับได้เลยนะครับเรื่องของโหมดการใช้งานก็ประมาณนี้นะ ต่อไปเรื่องกล้องกันบ้างครับ แน่นอนครับเรื่องกล้องรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกไปจะมาพร้อมกับกล้องหลัก 64 ล้าน เซ็นเซอร์ก็ยังคงใช้เซ็นเซอร์ตัวเดิมนะครับ อย่าง Sony IMX 686 นะฮะ แล้วก็เรื่องของโหมดกล้องก็จะประมาณนี้เนาะ แน่นอนมาพร้อมกับเลนส์มุมกว้างมาให้นะครับ โหมดกล้องหลักๆนะครับ เท่าที่ดูก็น่าจะไม่มีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่นะครับ หลักก็มีให้เราถ่าย time-lapse วิดีโอ slow motion วิดีโอนะครับ แล้วก็ตอนที่เราถ่ายวิดีโอก็สามารถถ่าย 4K แบบ 60 เฟรมได้เนาะ แล้วก็สามารถเปิดกันสั่นหรือว่า Super Steady ได้นะครับ ตอนที่ถ่ายวิดีโอก็สามารถที่จะปรับเป็นมุมกว้าง หรือว่าปรับเป็นมุมปกติได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีให้เราปรับในส่วนของไมโครโฟนนะครับ มีการปรับให้มันแบบว่าลดเสียงรบกวนต่างๆของไมโครโฟนด้วยนะฮะ หลักจะประมาณนี้นะ มีการถ่ายพาโนรามานะครับ แล้วก็มีการถ่าย macro โหมดกลางคืนก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าเดี๋ยวผมลองให้ดู กล้องหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ กล้องหน้าก็ถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็โฟกัสไวมาก มุมโอเคเลย เดี๋ยวไงเรื่องกล้องเดี๋ยวผมจะไปลองอีกทีแล้วก็จะมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ การถ่ายกล้องหน้าก็สามารถถ่ายเป็น Full HD 60 เฟรมได้ด้วย ถือว่าโอเคมากๆนะครับกับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้า แล้วก็โหมดกล้องก็มีพวกการถ่าย portrait นะครับ มาปรับพวกโหมด beauty ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ปรับดวงตาได้นะฮะ แล้วก็สามารถมาปรับความเบลอหรือว่าปรับได้ด้วยนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้า ROG Phone 5 นะครับ ขออนุญาตไปลองใช้ก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเท่าที่ลองก็คือส่วนตัวโอเคเลยนะครับ เท่าที่ลองรู้สึกถูกใจ น้ำหนักเบา หน้าจอใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็เสียงลำโพงดีกว่าเดิม เอามาประมาณนี้เนาะสำหรับ ROG Phone 5 รุ่นนี้ แล้วก็เรื่องของ Accessory ยังต่อได้ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่เปิดตัวนะครับ แต่คาดว่า น่าจะยังต่อได้แล้วก็คาดว่าน่าจะยังมีมาอยู่นะครับ เพราะว่ามือถือของ ROG อย่าง ROG Phone รุ่นผ่านมาก็จุดเด่นเขาก็คือมันสามารถต่อกับพวก accessory ของเขาได้ ยังไงก็รอติดตามกันนะ โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับ ROG Phone 5 ที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะฮะ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า ถูกใจแฟนๆ ROG กันบ้างหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีการปรับเปลี่ยนมาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปคที่ดีขึ้นนะฮะ หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับชาร์จไวที่สำคัญหลายคนน่าจะได้ฟังเสียงลำโพงไปแล้วเนาะ เสียงลำโพงดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของดีไซน์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนแปลงนะครับเล่นลวดลายลายเส้นมากกว่ารุ่นก่อน ถือว่าเป็นรุ่นที่ส่วนตัวผมคิดว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ยังคงมีความเป็น smartphone gaming อยู่ในตัวเหมือนเดิมนะครับกลิ่นไอเก่าๆก็ยังไม่ได้แบบว่าห่างหายไปไหนถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากนะครับ สเปคที่เขาจัดเต็มเหลือเกินนะฮะ ดีไซน์ก็ไม่เหมือนใครนะครับ เป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ ROG นะครับ ยังไงนะครับ เรื่องของราคาก็รอลุ้นกันนะครับว่า ROG จะเปิดตัวเจ้า ROG Phone 5 ราคาเท่าไหร่ แล้วก็เมืองไทยจะนำเข้ามากี่รุ่นย่อยนะฮะเดี๋ยวก็รอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ เอาเป็นว่าเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะว่าเพื่อนๆถูกใจ ROG Phone 5 รุ่นนี้หรือเปล่า แล้วก็ไงนะครับ ถ้าชอบมากๆ ชอบแพงๆ ชอบหลายๆ ก็ฝากกดแชร์ ฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ